เดี๋ยวก็มาเจอรถคนดังนะครับ เอ้ รถใครไม่รู้นะ นี่ครับ เออเจ้าของอยู่นู่นนะเจ้าของอยู่นู่น นะครับเจ้าของอยู่นู่น นะครับ น่าเจ้าของนู่นนู่นนู่น นะครับนะครับเจ้าของอยู่นู่น นู่น นะครับเจ้าของดี นะครับเจอรถเจ้าของเจ้าของก็อยู่นู่นครับ ใน ไม่ต้องทายโจ ดูให้มันทานะ นี่ครับเราไปเห็นคนดังครับ นู่นเฮ้ย ยับอย่างยับพี่ตาโย นี่ฮะนะเฮ้ยที่ไหนกินเจริญได้นะลูกพี่ รถไอเตี้ยนเลยนะบัด นี่ครับ นี่ก็ปุ๋ยนะครับตอนนี้ บรรยากาศก็จะตกแล้วครับจะตกไม่ตกครับ
ไม่ตก ตกทำไมเกะ ลำไม่สนุก
คนดังเป็นไรครับ เจรุมครับ เอาเลยครับ ใครตั้งเต้าหนึ่งตันไรนังโอ้ยกี เรื่องมันเอา <laughs> ปาดเรื่องสิ
อ๋อลูกน้องเขาเอาไปลงแล้วเหรอ
บอก
ทีมงานเขาไปลง
เตือน
มันมีคนเลี้ยงไง
นี่ครับรถคนดังครับไม่มีอะไรมากมายมาจากคอกวัวนะครับ อ่ะโอ้เขาปิดเพลงพอดีเลย
เงียบแล้วผู้ใหญ่หน้าแดงแล้วนะผู้ใหญ่หน้าแดง
นี่ครับ
หน้าแดงแล้วผู้ใหญ่
หน้าพยายเนาะ มาซูมบนไตมาจอ หน้าแดงจริง
บังคับบอ
โอ้ย เดินมาได้ให้เดินมาได้ให้เดินมาได้ผมเดินเตะกันเกลียวติดโอ้ โอ้ โอ้ นะครับไประวนระเวียหน้าเวทีครับ ไปแล้วครับก็ไม่มีอะไรมากมายก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสวัสดีครับ